สวัสดีคุณดูทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Lucky Fun แปดเก้าอย่างกันกับค่าย PragmaticPlay กับเกม Christmas Big Bass Bonanza ในทุนที่ สี่ร้อย บาทนะครับผมก็จัดไปจัดไปเลย มาใครชอบฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ ใครสนใจอยากจะตามมาลิงก์มีแปะเอาไว้ให้อยู่ที่ใต้ Description นะครับผม เปิดมาดอกแรกก็จัดก่อนเลยครับผมนะ bet สองบาท ซื้อไปเลยครับ สองร้อย บาท อ่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นแล้วรู้สึกเหมือนเราย้อนสู่วัยเด็กนะ เพราะว่าเราจะร้องหาแต่ซันตาคลอสอย่างเดียวเลยนะครับ เออ อยากจะเจอแต่ซันตาคลอสอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้โห อุ้ย มาสองตัว อุ้ย อุ้ยตายแล้ว คือลือ คือลือ เอาละ ได้เล่นคูณสองแล้วครับผม อืม ถ้าลุงซันต้ามานะ โบ๊ะบะเลยดอกนี้ ไปต่อครับ ได้อีกสิบหมุนคูณสองครับผม รอบนี้รายจ่ายคูณสองครับ สำหรับซันตาคลอสนะ อ้าว แล้วระเบิดแจกจ่ายกันไป ยี่สิบแปดคูณสองไปดิครับผม อ่ะสิบเออสิบแปด มา เอาว่า สามสิบแปดคูณสอง เจ็ดสิบหกไป ตรงนี้ เอาละ ใกล้ได้ทุนคืนแล้ว ต้องหาลุงซันต้าอีกสองตัว ซึ่ง แม่ง โอ้โห ขาดอีกตัวเดียว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวได้เล่นคูณสาม มีไหม ไม่ โอ้โห ไม่มาว่ะ ไป เบ็ดห้าครับผม ห้าสิบรอบ เผื่อฟุกเข้าเองครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง แล้วเข้าไง แล้วมันเข้าไง แล้วมันเข้าไง ขอได้เล่นคูณสองก็พอใจแล้ว โอ้โห โอ้โห ไหนวะซันตาคลอส ผมไม่ทันว่ะทุกคน ไม่ทันว่ะ ต่อให้มา ทุกหมุนก็น่าจะยังไม่ทันว่ะ ถ้ามาทุกหมุนนะทัน แต่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไง นะ โอ้ย เอา ติดต่อต่อเนื่องเขาเรียกว่าต่อเนื่องเลยอย่างนี้ ไปกันต่อซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปเลย มีเสียงรถแว้นมาใกล้ๆด้วย ขออภัยด้วยนะฮะ อ้าว ไม่มีโยนประทงประทัดหน่อยเลย วะ โอ้โห ไม่มีโยน ไม่มีโยนอีกแล้วเหรอ โอ้นิ่งกริบเลยว่ะทุกคน วะ มีห้าสิบบาทมาหนึ่งอัน เฮ้ย ขาดอีกตัวเดียว ขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น โอ้ย เรียบร้อย ได้เล่นคูณสองต่อครับผม แล้วตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบบาท เนาะเนาะครับ เนาะเนาะ บอกเลยว่าเนาะเนาะ กำไร กำไรมาแล้วจ้า เจ็ดร้อยแล้ว ว้า กำไรมาสามร้อยแล้วเว้ย เอาละ เอาละ เอิ่ม โธ่ ไม่มีปลาให้จับเลย โอเค หกสิบคูณสองไปก่อนได้มาอีกร้อยยี่สิบ มาครับหมุนสุดท้ายครับ นี่ อุ้ย <laughs> เฮ้ย free game เข้าทีจัดเลยแล้วติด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 กันเลย ผมว่าผมจบฟรีนี้ผมจะเลิกละ จะพอแล้วนะครับ ขอจบคลิปเลยนะครับ จบฟรีตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนว่ามันจะจ่ายไหม โอ้โห ไม่ได้เลิกนะต้องไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยตายแล้วปลาสองร้อยห้าสิบอุ้ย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  ดอกนี้สามร้อยเก้าสิบห้า จบครับได้เลิก ได้เลิกได้ยาม เลิกยามงามดี โอ้โห ทุนมาสี่ร้อยครับทุกคน จบได้สบายใจสบายบือสะดือโบ สักหน่อยไหม เบ็ดสิบสักหน่อยไหมสักสิบรอบไป โอเค ก็ถือว่า จบละกันเนาะ อู่กำไรตั้งเท่าไหร่กำไรหกร้อยอ่ะ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยใครสนใจอยากตามมาลิงก์อยู่ใต้ description ครับแล้วเจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ